โอ้เอสแดดดี้มาแล้ว
ฮะ
<laughs> จีจีนายมาที่นี่เพื่อกินอีกแล้วเหรอ
นายนี่นะ
เออ
ขออนุญาตครับคุณป้าเราขอตัวก่อนนะครับ
เออเออ เออ
อ้าว
คือว่าขอโทษครับลาก่อนนะครับ
อ้าวไปดื้อๆแบบนี้เหรอระวังรถนะระวังคนเดินถนนด้วย
เออเออ เออ เออ
โอ้ย แม่ของนายยังขี้บ่นเหมือนเดิมเลย
แม่เธอก็เป็นแบบเนี้ยเออ
คุณมาทันพอดี ขอแนะนำให้รู้จักโค้ชเรากำลังสร้างทีมและอยากจะแข่งแบบมืออาชีพและตอนนี้เขากำลัง
เออ อืม
อืม
สร้างทีมนายเข้าร่วมกับเราสิ
มืออาชีพเหรอเยี่ยมเลยแต่ผมต้องขอคำปรึกษาแม่ก่อนนะ
ฮะ เออเฮ้ย
โอ้โถเอ้ยอย่าถามแม่ทุกเรื่องสิเข้าใจไหมนายต้องพึ่งตัวเองบ้าง
เออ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  เออเออ
ถ้างั้นเอสแดดดี้ทำไมไม่ลองโชว์ทักษะของนายให้ฉันดูล่ะ
เออ ผมไม่มีทักษะพิเศษอะไรหรอกครับ
เอ๊ะ ทักษะที่นายเคยใช้บ่อยๆล่ะ
เออผมเรียนมาจากการเต้นในสวนกับแม่มันคงไม่เรียกว่าทักษะหรอก
หา
ฮะ
เออ
จีจีเอสเดดดี้ทำอะไรอยู่หรอ
อืม อืม
เจอรี่จิมมี่
ฮะ
นี่พวกนายมาเล่นดอชบอลกันเหรอ
เออเออเฮ้ยจริงด้วยทำไมไม่ลองเล่นกันดูล่ะฉันจะได้ทดสอบพลังของพวกนายด้วยจีจี
ฮะ
นายรับหน้าที่ป้องกันหยุดลูกบอลไม่ให้กระเด็นออกไป
ครับดร.เอ็ม
อืม พร้อมนะ ลุยเลย
เฮ้ย
เอสแดดดี้เคลื่อนไหวช้าแต่พลังของเขาแรงมาก
เฮ้ย เออ ฮะ เฮ้ยเฮ้ย ว้าว เฮ้ย เออ เฮ้ย
นี่นะเอสแดดดี้นายทำฉันตกใจหมด
ฉันรู้อยู่แล้วว่านายรับมันได้จีจี
ใช้แรงส่งเหรอเอสแดดดี้นี่เจ๋งจริงๆเลย
ฉันไม่ทันตั้งตัว
ส่วนจีจีก็มีปฏิกิริยาว่องไวดีถ้าเขาไม่ปรับมุมคงรับบอล
อ่ะ โถเอ้ย บอกกันก่อนสิ
อย่าโกรธเลยนะ
ไม่ได้แน่เก่งมาก เอสแดดดี้นายอัญเชิญพลังวิญญาณได้ไหม
ได้ครับผมมีพลังวิญญาณมานานแล้ว
ยอดเยี่ยมยินดีต้อนรับสู่ทีมของเรา
แล้วพวกเราล่ะแล้วพวกเราล่ะ
แล้วพวกเราล่ะแล้วพวกเราล่ะ
พวกนายมีพลังวิญญาณไหม
โอ้
โอ้
ย
ถ้าอย่างนั้นพวกนายต้องหาให้เจอก่อนนะ
ฮะ
ฮัลโหลนั่นวูฟใช่ไหมใช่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 นี่ด็อกเตอร์เอ็มเองนายว่างไหมเร็วๆนี้ฉันกำลังสร้างทีมดอทบอลใหม่ไม่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย ฮัลโหลสโนไวท์เหรออ่ะใช่ไม่ผมไม่ได้โทรมายืมเงินนะฟังผมก่อนสิฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย อืม อืม
ดร.เอ็มดร.เอ็มเราหาพลังวิญญาณเจอแล้ว
เฮ้ย อ๋อ
นี่ไง
นี่ไง
เฮ้ย อืม
ดร.เอ็ม คุณแจกใบปลิวไปแล้ว คนที่สนใจคงมาหาเร็วๆนี้แน่
ใช่ก็จริงนะ อืม ใบปลิวที่เหลือก็นี่ฝากพวกนายละกัน
ฮะ
ฮะ
อ๋อ
อืม